กัณฑ์ที่สอง หิมพานต์หนึ่งร้อยสามสิบสี่พระคาถา เมื่อพระนางผุสดีจุติจากสวรรค์มาปฏิสนธิ เป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามัทราช เมื่อเจริญวัยสิบหกพรรษา ได้รับการอภิเษกเป็นมเหสีของพระเจ้าสญชัย แห่งพระนครศรีพี ต่อมาได้ประสูติพระโอรสทรงพระนามว่า เวสสันดร ในวันเดียวกันนั้น นางช้างฉัททันต์ ได้เหาะมาในอากาศ ได้ตกลูกช้างเผือกขาวบริสุทธิ์ ได้ชื่อว่าปัจจัยนาเคน ได้นำมาไว้ที่พระราชวัง พระเวสสันดรได้ทรงอภิเษกกับพระนางมัทที ต่อมามีชาลีกัณหามาเกิดด้วย พระเวสสันดรทรงมีพระนิสัย น้อมไปในการบำเพ็ญทานตั้งแต่เกิด กล่าวถึงแคว้นกลิงคะ เกิดภาวะฝนแล้ง ประชาชนจึงมาขอช้างปัจจัยนาเคน พระองค์ก็ทรงประทานให้ อันเป็นเหตุให้ชาวเมืองสีพีไม่พอใจ ทูลขอให้พระเจ้าสญชัย เนรเทศไปสู่ป่าหิมพานต์ พระเวสสันดรขอเวลาไว้เพื่อบำเพ็ญทานก่อนเดินทาง ข้อคิดคติธรรมในกันนี้ หนึ่ง สอนลูกต้องสอนตั้งแต่ลูกยังไม่ทันเกิด จะได้ลูกประเสริฐมาเกิดด้วย สอง การสร้างบุญบารมีมักมีอุปสรรค มารไม่มีบารมีไม่แก่กล้า จงมั่นคงและอดทน สาม ประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งไม่ได้ถูกต้องเสมอไป หากคนทั้งหลายคิดผิดก็จะทำผิด ควรที่จะเรียนรู้เข้าใจเข้าถึงจึงพัฒนา จบกันที่สอง